สวัสดีสวีดัตไอพวกเวททุกคนด้วยนะค่ำคืนเนี่ยยงขอนำเสนอคู่บอลโคตรขู่ดูไม่เบื่ออย่างเรอัลมาดริดกับเออิบานะ มาที่เจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดกันก่อนเลยนะผลงานยังจัดจ้านเช่นเคยเดี๋ยวหน้าราชัยไม่พักเจอใครนี่ก็ต้องสะเทือนกันหมดวันนี้บอกเลยว่าเจองานสบายเจอทีมที่รองแล้วรองอีกอย่างเออิบาที่ช่วงเนี้ยฟอร์มแม่งโคตรฝืดยงว่านะเกมเนี้ยเจ้าบ้านเล่นขี้พุ่งแน่เลยมาที่ทีมเยือนอย่างเออิบากันบ้างนะคุณผู้ชมวันนี้เออิบาเจองานช้างแล้วล่ะไอ้น้องวันนี้เจอต่ออย่างเรอัลมาดริดด้วยพูดกันตรงนี้เลยนะว่าแทบไม่มีอะไรไปสู้เขาเลยนะเหล่านี้ยิ่งถ้าได้ย้อนกลับไปดูผลงานก่อนหน้านี้ของพวกพี่ท่านนี่ก็ต้องช้ำใจก็เพราะไม่ได้เจอกับชัยชนะมาเนิ่นนานเฮ้ยเกมเนี้ยเออิบาไม่รอดแน่ๆเกมนี้เนี่ยยงว่าเรอัลมาดริดสกิด3แต้ม เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปชิปกันนะครับทุกคนวันนี้ยงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนั่นก็คือกิจกรรมทายผลแพ้ชนะและผลสกอร์ระหว่างคู่นี้เลยใครทายถูกนี่ก็รับรางวัลกันไปเลย888 บาทยงจัดให้มาร่วมสนุกทายผลกับยงกันเยอะๆนะสนใจนี่ก็แอดมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยยงแนบไว้ให้แล้วทุกคน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ @mm88sa นะทุกคนมีแอดข้างหน้าด้วยนะอย่าลืมใส่เดี๋ยวจะมีแอดมินสาวสวยและก็หนุ่มหล่อนี่เขาคอยดูแลทุกท่านนะแอดไปเลย ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยงนั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่านและก่อนจะปิดคลิปไปนี่โยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โยงด้วยเถิด